สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมีสถานการณ์เร่งด่วนเข้ามาครับท่านโดยข่าวนี้นั้น อาจจะทำให้ท่านนั้นสะใจ ไม่มากก็น้อยนะครับท่านผู้ชมโดยรอโหกันทั้งประเทศแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นหลังจากที่เอ๋ปารีณาครับท่านสสผู้ซึ่งเจอป้ายงานศพที่ไหนนั้นนะครับท่านผู้ชมแม่มึงจะเลี้ยวไปทุกที่เลยจนเจ้าภาพยังงงนั้นตอนนี้ก็เกิดปัญหาแล้วครับท่านโดยหลังจากที่ออกมานะครับท่านผู้ชมแชะแซะคนนู้นแซะคนนี้ไปเรื่อยโดยอันก่อนก็เอ๋ไม่ทนลุยแจ้งความหมอธีรวัตรใส่ร้ายบิ๊กตู่ไม่สนับสนุนวัคซีน 19 นะครับท่านผู้ชมโควิดนั้นก็ let it be ไปก่อนครับท่านแต่ตอนนี้ครับท่านเอ๋อ่วมหนักแล้วนะครับท่านผู้ชมจ่อโดนฟันแล้วครับท่านโดยจะฟันยื่นฟันยาวหรืออะไรนั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่สถานการณ์เร่งด่วนที่ว่านั้นข่าวสดแจ้งเข้ามาครับท่านขอเตือนไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมสาวกของเอ๋เข้ามาฟังคลิปนี้นั้นท่านอาจที่จะเจ็บปวดเล็กน้อยเหลือเกินหรือขนาดหนักก็ไม่แน่ใจครับท่านวันนี้นี่เลยนะครับท่านผู้ชมช่วงคุยยามที่ผ่านมาข่าวสดแจ้งเข้ามาเอ๋อ่วมหนักครับท่านปารีณาอ่วมปปชแจ้งข้อกล่าวหา2ปมนะครับท่านสอแจ้งทรัพย์สินเป็นเท็จและลุกป่าครับท่านซึ่งถ้าเกิดหากเป็นเรื่องจริงนั้นถือว่าเป็นการขัดจริยธรรมอย่าง ร้ายแรงอย่างทุเรศสิ้นดีหรือเปล่านั้นก็ต้องมาฟังในข่าวครับท่านโดยเอ๋อ่วมนะครับท่านผู้ชมปปชแจ้ง2ข้อกล่าวหาปมสอแจ้งทรัพย์สินอันเป็นเท็จนะครับท่านผู้ชมที่ถ้าเกิดเป็นเรื่องจริงนั้นถือว่าเป็นเรื่องที่อัปยศอัปปีอย่างมากและลุกป่านะครับท่านผู้ชมขัดจริยธรรมร้ายแรงเร่งไต่สวนตามขั้นตอนกฎหมายต่อไปครับท่านก็ไม่รู้ว่าต่อไปนี่มันจะอีกชั่วนาตาปีหรือเปล่านั้นก็ต้องกระทุ้งข่าวนี้ครับท่านนะครับท่านผู้ชมโดยปปช.เปิดเผยว่าสำหรับความคืบหน้าของคดีเอ๋นะครับท่านผู้ชมที่ไปลุกที่ป่าแล้วก็โดนยึดไปนั้น นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ขายขี้ไก่เลี้ยหลังตัดหน้าคู่แข่งนั้นตอนนี้มึงจะเอาตัวให้รอดก่อนหรือเปล่า ไม่แน่ใจแล้วครับท่านโดยเอ๋นะครับท่านผู้ชมปปช.ตั้งไต่สวนกรณีจงใจยื่นทรัพย์สินนะครับท่านผู้ชมบัญชี แสดงรายการทรัพย์สินและหนี้สินอันเป็นเท็จนั้นตอนนี้มีความคืบหน้าไปกว่า 90% โอ้โหแม่มึงเอ้ยเป็นปีแล้วนะครับท่านผู้ชมแม่มึงไปแค่ 90% โดยปปช.ได้แจ้งข้อกล่าวหา เอ๋นะครับท่านผู้ชมหรือปารีณาหีบศพเอ้ยไม่ใช่เรียบร้อยแล้วเพื่อให้ปารีณาได้ชี้แจงข้อกล่าวหาต่อไปตามขั้นตอนพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามทุจริตนะครับท่านผู้ชมส่วนกรณีบุกรุกที่ดินนะครับท่านอันนี้ต้องแยกเป็น2ประเด็นนะครับท่านผู้ชมโดยเฮ้ยไอ้บีมึงอย่าเพิ่งตายฟังข่าวนี้ก่อนหลังจากที่ไปลุกที่ลุงเซี่ยวนั้นปลูกต้นมะพร้าวไว้ล้างหน้าตัวเองหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจแต่มาที่เออีกเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านกรณีบุกรุกที่ดินแยกเป็น2ส่วนด้วยกันคือส่วนที่ตำรวจทรัพยากรหรือบกปทสได้ส่งเรื่องมาให้ปปช.ดำเนินการเนื่องจากตำรวจทรัพยากรได้พิจารณาเห็นว่าเป็นการที่เจ้าหน้าที่รัฐบุกรุกป่าแต่ทางปปช.เห็นว่าเรื่องนี้เป็นการกระทำผิดฐานะส่วนตัวและไม่ชัดเจนว่าเป็นการกระทำในฐานะสสดังนั้นการกระทำจึงเป็นเรื่องส่วนตัว ไอ้ควายเอ้ยไม่ใช่ซึ่งในส่วนนี้เราได้ส่งเรื่องกลับไปยังตำรวจทรัพยากรแล้วแต่สำหรับกรณีที่มีการบุกรุกที่ดินนี้นะครับท่านผู้ชมปปช.กำลังพิจารณาซึ่งใช้เวลานานเหลือเกินนะครับท่านเป็นปีแล้วนั้น กำลังพิจารณาในแง่ของจริยธรรมซึ่งพบว่าอาจมีประเด็นจงใจที่จะกระทำความผิดจริยธรรม ร้ายแรงอย่างร้ายแรงนะครับท่านผู้ชมโดยมันเขียนว่าที่จะกระทำความผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงอุ้ย อีเอ มึงจะเดี้ยงแล้วหรือเปล่านั่นก็ไม่แน่ใจนะครับท่าน โดยมีอำนาจไต่สวนจริยธรรมอย่างร้ายแรงดังนั้นตอนนี้ปปช.จึงได้แจ้งข้อกล่าวหาต่ออีเอครับท่านหรือปารีณานะครับท่านผู้ชมหีบศพหรือเปล่าไม่แน่ใจฮะหากไต่สวนแล้วเพราะว่ามีมูลความผิดจริงก็ส่งเรื่องไปยังอัยการเพื่อให้ส่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งการเมืองนะครับท่านผู้ชม โดยและหากศาลฎีกาแผนกอันนี้นะครับท่านผู้ชมดำรงตำแหน่งเนี่ยประทับฟ้องให้ผู้กล่าวหา หยุดปฏิบัติให้ผู้ถูกกล่าวหาหยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำพิพากษาเว้นแต่ศาลฎีกาจะมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นในกรณีที่ศาลฎีกามีคำพิพากษาว่าผู้ถูกกล่าวหากระทำความผิดตามที่ถูกกล่าวหาให้ผู้ต้องคำพิพากษานั้นพ้นจากตำแหน่งนับตั้งแต่ วันหยุดปฏิบัติหน้าที่และให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้นั้นเพิกถอนและเพิกถอนสิทธิเป็นเวลา ไม่เกิน10 ปีด้วยหรือไม่ก็ได้นะครับท่านผู้ชมหากผู้ใดถูกถอนสิทธิสมัครเลือกตั้งไม่ว่ากรณีใดผู้นั้นไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสมาชิกหรือว่าสสอีกนะครับท่านผู้ชมและสมาชิกวุฒิสภาหรือไอ้พวกสวะ210ตัวที่ตอนนี้ไอ้ประยุทธ์ลากเข้ามาไม่ใช่ไม่มีไม่มีไว้ตัวเล็กไอ้ตัวที่ติดโทษสมาชิกสภาท้องถิ่นอะไรห้ามหมดนะครับท่านผู้ชมหรือผู้บริหารท้องถิ่นไม่มีสิทธิดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆครับท่านก็แน่ว่าเอ๋ ฟังอยู่นะมึงอย่าเพิ่งรีบด่วนไปงานศพอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวตอนนี้ราษฎรทั้งหลายนั้นเขายังไม่ได้รีบด่วนตายเอาตัวมึงให้รอดก่อนหรือไม่อย่างไรนั้นตามที่ข่าวออกมาหรือต้องทำอย่างไรนั้นทางด้านมติชนออนไลน์ก็แจ้งเข้ามาเหมือนกันครับท่านโดยปารีณาอ่วมนะครับท่านผู้ชมเอ๋อ่วมหนักปปช.ฟัน2ข้อกล่าวหาแจ้งทรัพย์สินเป็นเท็จรุกที่ป่านะครับท่านผู้ชม โดยโกงแผ่นดินกินผืนป่านี้มันจะเป็นความทุเรศทุรังอย่างสิ้นดีกันเลยหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคืออีเอนะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่ง แม่มึงเอ้ยเสือกไปหมดเลยกับคนนู้นคนนี้นะครับท่านโดยครั้งก่อนนั้นมงคลกิจ vs ศิระนะครับท่านผู้ชมณภูเก็ตนั้น อดรนทนไม่ได้ครับท่านไม่ทราบว่าเป็นอะไรกันนะครับท่านผู้ชมออกมาเสนอหน้านะครับท่านผู้ชม ในการตอบโต้มงคลกิจโดยพี่ศิระนั้นเป็นคนดี ไอ้ควาย ใช่ไหมวะอ๋อไอ้ควายไม่มีนะครับท่านในนี้อุ้ยโทษเว้ยโดยข่าวนี้สนุกแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมโดยเอลุกคืบแล้วครับท่านปารีณาซัดแอดคาราบาว พูดมั่วปมวัคซีนโควิด -19 ถามแรงหลอนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแน่ว่าให้ไปถามให้วีก่อนดีกว่าหรือไม่นั้นต้องจับตามองครับท่านโดยมันชอบไปชนแล้วชนอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่อย่างชั่วนาตาปีก็นั่นเป็นความอัปยศสิ้นดีอย่างเลยไม่ใช่อ๋อไม่มีในนี้นะครับท่านผู้ชมโดยเอโพสเดือดซัดแอดคาราบาวพูดมั่วนายกไม่สนับสนุนการสร้างวัคซีนโควิด -19 พร้อมฝากข้อความถึงซุปตาทุกคนเฮ้ยเกี่ยวกับกูด้วยไหมว่าซุปตาอ๋อไม่ใช่ครับท่านโดยผมนั้นยังไม่ได้เป็นซุปตาที่มันว่าแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมโดย เอ๋ครับท่านไม่มีที่จะยืนทางสังคมแล้วนะครับท่านผู้ชมถึงได้ออกมาโพสต์นี้โดยผมไม่อยากจะทำข่าวไอ้ส้นตีนส้นเบื้องนี้อีกต่อไปครับท่านแต่วันนี้เอ๋อ่วมหนักนะครับท่านผู้ชมก็ต้องมาจัดสักหน่อยโดยสสงานศพได้ออกมาโพสต์ถึงกรณีดังกล่าวโดยระบุว่าพี่แอดพูดมั่วนึกว่าพี่แอด จะสนใจแต่เรื่องนโยบายกัญชาแต่พอพี่แอดสนใจเรื่องวัคซีนแก้โควิดก็เหมือนกับพี่แอดยังไม่สั่งหรือหลอนหรือเปล่า แต่ไอวี มึงอย่าเพิ่งตาย เอ้ยไอวีมึงอย่าเพิ่งตายไม่มีนะครับท่านส่งผลให้ไอวีนั้นมึงอย่าเพิ่งรีบด่วนตายในวัยนี้อย่างเด็ดขาดอยู่เป็นมิ่งขวัญให้เอก่อน ไม่มีอีกแล้วโดยร้อนหรือเปล่าครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับพี่แอดที่ปารีณาจะไม่ดำเนินคดีกับพี่เพราะพี่เป็นศิลปินที่ดีเหมือนช่อง Nut View เฮ้ยไม่ใช่เจ้าช่อง Nut View ไปเทียบกับแอดคาราบาวไม่ได้นะครับท่านผู้ชมมันชอบเลียท็อปบูธครับท่านโดยผมนั้นไม่เลียนะครับท่านผู้ชมท็อปบูธมึงไปไกลตีนถึงไหนแล้วทีนี้ลืมพ้น ครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายสำหรับพี่แอดที่เอ จะรีบตายไม่ใช่จะไม่ดำเนินการคดีกับพี่เพราะพี่เป็นศิลปินที่ดีและมีความปรารถนาดีกับประชาชนประเทศชาติบ้านเมืองมาโดยตลอดค่ะแต่ไม่ค่อยรู้จริง เหมือนฉันไงที่มันโง่มาตรา420พ่อมึง อ๋อก็ไม่มีอีกตามเคยครับท่านแต่เป็นมาตรา420ที่สีแม่มันไม่ใช่ออกมาเมื่อช่วงนาตาปีนะครับท่านผู้ชมโดยประมวลกฎหมายอาญาบ้านเหล่านี้398มาตราแต่ นี่มันเพิ่มให้นะครับท่านเอกล่าวต่ออีกครับท่านฝากบรรดาซุปตาทุกคนเพราะคุณคือ อินฟลูเอนเซอร์เฮ้ย กูเกี่ยวไหมว่าอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์อะไรนี่นะก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมเป็นดาราพูดจาระวังปากด้วยอย่าปากหมาเหมือนอีเอ เอ้ยไม่ใช่พูดมั่วเดี๋ยวเงิดย้ำว่าประเทศไทยยังสามารถผลิตวัคซีนแก้โควิดได้แต่อยู่ระหว่างการทดลองวัคซีนกับ สัตว์นะครับท่านผู้ชมโดยปารีณานำร่องเอ้ยไม่ใช่และพลเอกประยุทธ์กำลังเอ้ยไม่ใช่ กำลังลองนะครับท่านและพลเอกประยุทธ์ให้การสนับสนุนเรื่องดังกล่าวมาโดยตลอดครับท่านโดยผมเห็นหน้าเอนั้นก็ทำให้ผมนั้นเกิดอาการรวนไปเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดย backdrop วันนี้นั้น เป็นสไปเดอร์แมนครับท่านโดยยังไม่ได้เล่นเกมนี้เลยนะครับท่านผู้ชมซื้อเพย์4มาตั้งแต่ต้นปีนั้นส่วนเสื้อนั้นเป็นแบทแมนครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะผสมลงกันหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ถ้าเกิดลงนั้นประชาชนหลายเตรียมไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่านมันพร้อมที่จะไปงานศพของท่านได้ทุกเมื่อนะครับท่านผู้ชม ก็แซะคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยนะครับท่านแม่มึงเอ้ยเสือคนนู้นคนนี้ไม่ได้ดูซีด นี่จะพูดยังไงกับมันดีนะครับท่านผู้ชมก็ นับว่าเป็นความอัปยศอดสูและเอ๋ครับท่านก็ได้ออกมาไขว้กับวันชัย สอนสิริด้วยนะครับท่านผู้ชม โดยครับท่าน อะไรวะนี้ก้าวไกลพุ่งชนข่าวลือรัฐประหารขู่ฟ่อเกิดขึ้นจริงกองทัพจะตายแบบไม่มีวันฟื้นนะครับท่านผู้ชมรวมถึงไอ้ลูกพี่มันด้วยหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่มาแน่ใจกันก่อนครับท่านโดย EA นะครับท่านผู้ชม ผู้ซึ่งไม่ค่อยมีที่ยืนทางสังคมแล้วนั้นออกมาเต้นแรงเต้นการนั้นก็ไม่มีใครสนใจเลยอ่ะมีแค่ช่องนี้ที่ให้ความสนใจมึงเล็กน้อยแค่ปานกลางถึงปานกลางเท่านั้นเฮ้ย EA มึงอย่าเพิ่งส่งรถผลไม้มาอย่างเด็ดขาดเลยมึงอย่าเพิ่งรีบด่วนตายฟังข่าวนี้นะครับท่านโดยได้ออกมาเปิดศึกกับสวแล้วนะครับท่านหรือว่าสวะ250ไม่ใช่สวนะครับท่านผู้ชมวันนี้มติชนออนไลน์แจ้งเข้ามาโดยวันนี้นี่เลยครับท่านขยันสร้างเรื่องไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอหีบศพตัวนี้นั้นโดย EA โพสต์อีกแล้วครับท่านสววันชัยหัวใจประชาธิปไตยแบบไม่มียางแน่ลาออกเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่ายางที่ว่านี่จะหมายถึงยางพาราหรือว่ายางคอนกรีตหรือว่าอะไรก็ let it be ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอันนี้ฝากมติชนส่งเข้าประกวดมาดูที่ เอ๋อ่วมหนักนะครับท่านผู้ชมอ๋อลุยฟ้องคนนู้นคนนี้ไปเรื่อยแล้วครับท่านโดยพลเอกประวิตรฟังอยู่นั้นอย่าเพิ่งยิ้มเลยเอาไอ้ตัวนี้มัน ไปแม่มึงเอ้ยสิเอาอะไรครอบปากไว้เหมือนกับตะกร้อหรือเปล่านั้นก็น่าจะทำเอ้ยไม่ใช่ไม่เกี่ยวอันนี้เดลินิวดีกว่าครับท่านมาฝากถึงเดลินิวบ้างนะครับท่านผู้ชมเปิดศึกกับวันชัยสอนสิริผู้ซึ่งออกมา ภูมิใจอย่างเหลือเกินใน อะไรของมันนั้นนะครับท่านผู้ชม ผมสวนั้นและบอกว่าผมเป็นเด็กวัดนั้นไม่ตบมือให้ผมเลยเป็นคลิปอันอื้อฉาวที่ออกมาเป็นที่ทุเรศอย่างเหลือเกินอันนี้เดลินิวแจ้งเข้ามาเอแซะวันชัยครับท่านหัวใจประชาธิปไตยแบบไม่มียางนะครับท่านผู้ชม โดยเอจี้วันชัยสอนศิริลาออกจากสวแซะมีหัวใจประชาธิปไตยแบบไม่มียาง ไม่รู้ยางหน้ายางหลังเหมือนกันหลังประกาศปิดสวิตช์ตัวเองของงดโหวตเลือกไอ้ประยุทธ์ไอ้ควายไม่ใช่เลือกนายกจนเต้มงคลกิจออกมาชื่นชมนะครับท่านผู้ชม ก็ขอข้ามผ่านข่าวอีเวนส้นตีนนี้ส้นเบื้องนี้ไปก่อนอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยต้องมาจ้องกันอย่างดิบดีแล้วแม่มึงเดี๋ยวมันจะตัดไปอีกนะครับท่านโดยตั้งแถลงการว่าจะ ตั้งแต่ตอน 11:30 นแล้วครับท่านแต่กดถ่ายทอดสดไม่ได้ไม่รู้ไอ้บีมันจับสัญญาณได้หรือเปล่านั้นโดยบีมึงอย่าเพิ่งตัดแล้วมึงอย่าเพิ่งตายฟังข่าวก่อนให้มันจบก่อนแล้วมึงค่อยตัดนะครับท่านส่วนมาที่เมียของไอ้นกหวีดนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ออกไปลามาลีลานั้นได้ไปดีเบตกับนักศึกษาไอ้นักเรียนนะครับท่านผู้ชม มีตั้งแต่ระดับใส่คอซองยันอนุบาลหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่าน โดยลามาลีลาขึ้นต้นเป็นอะไรก็ได้แต่ตอนสุดท้ายต้อง ลงสระอาใครเอ่ยเคยเป่านกหวีดใครเอ่ยเคยเป่านกหวีดเป่าปิดเป่าปิดรัฐบาลก่อนนะ โอ้โหแม่มึงเอ้ยใช้เสียงสูงเกินไปนะครับท่านผู้ชมโดยนักศึกษาสาวคนนั้นนั้นได้ใช้เสียงรัฐบาลก่อนนะนั้นในสูงขึ้นนะท่านผู้ชมเป็นคีย์ major หรือ minor นั้นก็สุดแท้แต่ครับท่านแต่นี้สลิมบอกกันเองแล้วอะโดยเมียอวยผัวหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่วอยออนไลน์แจ้งเข้ามาทยาขอบคุณทุกกำลังใจได้ให้ณัฐพลเผยสามีเป่านกหวีดเก่งมากเอ้ยไม่ใช่สามีย้ำจริงใจแก้ปัญหายอมพูดคุยเปิดใจนะครับท่านผู้ชมก็แน่ว่า ก็ได้ข่าวแพมๆมาครับท่านว่าทยาอะไรส้นตีนส้นเบืองนี้นั้นจะลงสมัครผู้ว่ากทมครับท่านแม่มึงเอ้ยแน่ว่าถ้าเกิดได้120เสียงนั้นก็ ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชม โดยเมียสลิมออกมาเชิดชูสลิมครับท่านหลังจากที่เมื่อช่วงนาตาปีนั้นลูกสลิมได้ถามแม่สลิมนะครับท่านผู้ชมว่าทำไมพ่อถึงโดนอย่างนี้นั้นโดย เมียรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมขอบคุณส่งกำลังใจให้ณัฐพล ใครไปส่งให้มันวะ ก็ไม่แน่อ๋อนักเรียนที่เอานกหวีดไปให้นะครับท่านผู้ชมแล้วมันได้บอกว่าที่บ้านมีเยอะแล้วพร้อมกับขนมปูไทยนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่ปูที่อยู่ลอนดอนแต่อย่างใดนั้นก็โดนเด็กเสยกังไม่รู้จะพูดอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยมันมีอยู่จริงนะครับท่านโดยโพสเฟซบุ๊กขอบคุณทุกกำลังใจส่งหาณัฐพลมากมายทุกข้อความด้วยความห่วงใยมีความหมายกับครอบครัวเราเสมอแต่ณัฐพล มึงอย่าเพิ่งตายไม่ใช่มึงอย่าเพิ่งรีบตายเอ้ย อะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมโดยประชาชนนั้นได้บอกให้ผมบอกออกมาในคอมเมนต์นะครับท่านบอกว่าผมพูดถึงใครนั้นคนนั้นก็จะอายุยืนครับท่านเพราะว่ามึงอย่าเพิ่งตายคำนี้หรือเปล่านั้นก็เล่นอีกบีไปก่อนนะครับท่านผู้ชม โดยก็ได้ออกมาอวยผัวครับท่านก็ต้องขอข้ามผ่านใน ตัวนี้ไปอีกก่อนชั่วนาตาปีนะครับท่านผู้ชมโดยขอบคุณทุกกำลังใจแม่ต้องแคปไปเลยนะครับท่านส่วนวันนี้ครับท่านท็อปฮิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับท่านผู้ชมไม่เอารัฐประหารนั้นโดยกระแสการรัฐประหารนั้น ขึ้นมาอย่างชั่วนาตาปีเลยครับท่านโดยมีคนรีทวิตไปแล้วกว่า 300,000 ครั้งนั้นไม่เอารัฐประหารนะครับท่านผู้ชมยอดนิยมอย่างสุดซึ้งกันเลยทีเดียวฟอร์ดทัศเทพครับท่านส่งเข้าประกวดถ้าเกิดความพยายามทำรัฐประหารไม่ว่าจะเกิดขึ้นโดยใครก็ตามขอพี่น้องประชาชนออกมาร่วมกันขัดขวาง และทำให้ผู้ก่อการกลายเป็นกบฏตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 นะครับท่านผู้ชมล้มล้างการปกครองโดยทันทีครับท่านโดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจก็ได้ออกมาบอกว่าสำคัญที่สุดแล้วภายใน 48 ชั่วโมงแรกนั้นต้องไอ้นั้นให้ได้และพวกผู้ประกอบการก่อการในครั้งนี้นั้นก็จะกลายเป็นพวกไอ้ลอดช่องไอ้ไม่ใช่มันเป็นอยู่แล้วนี่หว่าก็จะกลายเป็นพวกกบฏนะครับท่านผู้ชมส่วนบอลธนวัฒน์วงศ์ชัยบอกว่าในทวิตเตอร์ ถ้ามีรัฐประหารเกิดขึ้นขอทุกคนออกมาแสดงพลังและคัดค้านให้มากที่สุดทำให้คณะรัฐประหารกลายเป็นกบฏเหมือนอย่างที่ตุรกีเคยทำสำเร็จมาแล้วรวมทั้งเรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยทุกคนปลดอาวุธแล้วมายืนข้างประชาชนอย่าอ้างว่านายสั่งมาแล้วยึดอำนาจประชาชนอีกเลยครับท่านนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้โทรทัศน์ทำไมมันปิดไปได้อย่างนี้นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านอะไรของมันวะเนี่ยโอ้อ๋อไฟดับเฮ้ย ไฟดับครับท่านประกาศเฮ้ยไฟดับ บ้านกูจ่ายค่าไฟครบแล้วนะเว้ยไอ้พวกการไฟฟ้ามันจะแดกภาษีอะไรนั่นก็สุดแท้แต่ว่าเปิด ไฟดับนะครับท่านผู้ชมแต่สัญญาณใกล้จะรีบตัดแล้วครับท่านเพราะว่า Wi-Fi หมดนะครับท่านผู้ชมแต่ไม่เป็นไรครับท่านเนี่ยส่วนตัวยังมีมึงทำอะไรกูไม่ได้แน่นอนเพราะว่าสมัครเน็ต20 เมกนะครับท่านผู้ชม ไม่จำกัดความเร็วนั้นก็เรากูจะเล่าทำไมว่าไม่ได้เกี่ยวกันนะครับท่านผู้ชมแต่มันเริ่มร้อนขึ้นมาอย่างเหลือกันเลยทีเดียวครับท่านหลังจากไฟดับนั้นโดยตอนนี้สิ่งที่จะแถลงก่อนออกไปนั้นก็ต้องบอกว่าเอ๋มึงอย่าเพิ่งรีบด่วนเลี้ยวไปงานศพคนอื่นอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวประชาชนหลายนั้นบางส่วนเขายังไม่พร้อมที่จะรีบด่วนตายในวัยนี้หรือไม่นั้นก็แน่ว่าเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับท่านหลังจากที่อาจจะโดนถอดสิทธิ์การเป็นสสและโดนสอบจริยธรรมร้ายแรงนั้นก็นับว่าเป็นความอัปราชอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวผิดคุณธรรมอะไรจริยธรรมอะไรที่บอกมาอย่างร้ายแรงนั้นก็ต้องขอสาปแช่งว่าที่นี้ใช่ไหมว่าก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพอย่าลืมกดไลค์กดแชร์สักเล็กน้อยถึงปานกลางและถ้าเกิดหากใครอยากจะสนับสนุนผมนั้นก็สนับสนุนกันเข้ามาได้นะครับท่านผู้ชม คนละเล็กคนละน้อยครับท่านผมจะได้มีอยู่มีกินอย่างดิบดีไม่เกี่ยวครับท่านขณะนี้ที่เราฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครครับท่านผู้ชมครับจบข่าวสำนักงานนัทวิวรีพอร์ตรายงานครับท่านสวัสดีนะครับท่านผู้ชม ไอ้เวรเอ้ยไฟดับ เงียบไปหมดเลยแม่มึงหลายครั้งแล้วนะอ๋อยังไม่ตัดสวัสดีนะครับท่านผู้ชมพบกันใหม่